สวัสดีครับพบกับ Runner Alone นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ อยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับพาเพื่อนๆมาวิ่งที่งานคลองลานเทรลนะครับ 2024 นะครับ race นี้จะเป็นยังไงครับ ระยะ 10 กิโลเมตรเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ติดตามนะครับเพื่อนๆ เจอกันครับ คลองลานเทรลไป
ขอในส่วนของ
ครับเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าจุดสตาร์ทนะครับ ระยะ
ขอทุกท่านครับอยู่ห่างชุดปล่อยโอโซนด้วยนะครับ ขอห่างโอโซนนะครับ โอ้โหโอ้โหครับ นับไปข้างหน้าครับนับ 1 2 3 ไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ 11K ครับ
ระวังกลวยนะครับ ระวังกลวย ตอนนี้เรา เลี้ยวเพื่อ ที่จะต้อง ขึ้นทางเขาหัวช้างนะครับ ระยะทางตรงนี้ครับประมาณ700 เมตรนะครับ แล้วก็ ความสูง 200 ไป ตอนนี้เราอยู่จุด checkpoint ที่1นะครับ กิ่วงวงช้าง เรา มาเจอกับเจ้าหน้าที่ checkpoint สาวสวยนะครับพี่น้องของเรา ขอบคุณครับ ครับแล้วก็ เราก็จะลงกลับไปทางเดิมนะฮะ ทางลงก็จะลื่นๆนิดนึง ไป เดี๋ยวก็สว่างรันแล้วฮะ <laughs>
ยังเป็น night run อยู่
ยังเป็น night run อยู่ นี่พักตรงนี้ก่อนพักตรงนี้ก่อน พักตรงนี้ก่อนก็ได้ โอ้โหเก่งจังเลย <laughs> มีตำรวจ
ตำรวจคอยโบกค่ะไม่ต้องแวะค่ะ ถ้าแวะเดี๋ยวโดน
ตกใจพอบอกว่ามีตำรวจผมก็กลัวไง <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่ง ตามถนนไปนะครับอีกประมาณ3 กิโลนะนี่เขาบอก ไป กันต่อครับไปกันต่อ ยาวเลย นี่เรา วิ่งอยู่บนถนนนะฮะ วิ่งยาวๆไป เดี๋ยวเรา จะเลี้ยวเข้าป่ามันนะฮะ อ๋ออยู่ทางข้างหน้าเรานี่เอง10 กิโล กว่าแล้วครับ ไป นี่เรา เลี้ยวเข้ามา เรียกว่าเส้นป่ามันเนาะ นี่เรา อยู่จุด Water Station 2 นะครับ เราก็เป็น checkpoint ที่ 2 นะครับ แล้วก็หักขวามา ก็ นี่ฮะจะเป็นสวนยางพาราแล้วก็ ทางอีกฝั่งนึงจะเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็เส้นทางก็ จะเป็นอย่างนี้ ครับแนว cross กันที่ขึ้นเนินซึมๆไปนะเพื่อนๆขึ้นเนินซึมๆไปเรื่อยๆตอนนี้วิ่งมา6 กิโลแล้วครับเหลืออีก5 กิโล อันนี้ก็ 6:45 นาที เราวิ่งมาแล้วกับ1 ชั่วโมง 4 นาทีครับตอนนี้ โอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อ ปล่อยผ่านมาแป๊บหนึ่งก็จะเป็นทางคอนกรีตครับ เส้นน่าจะเพิ่งสร้างด้วย นี่ฮะ ยังใหม่ๆอยู่เลย
ช่องเขาฮะ
นี่นะ
จริงเหรอ สวัสดีครับ Runner Alone
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Runner Alone
ครับผมไม่เชื่อไหมว่าทำช่อง Runner Alone ไม่เคยวิ่ง alone สักทีหนึ่ง
เอ้าเหรอ
จริง
โอ้โห
มีเพื่อนตลอด
คำว่า alone นี่มันไม่ใช่อย่างที่เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่มีพี่คนนึงบอกว่าเฮ้ยทำผิดคอนเซ็ปต์ช่องว่ะ ครับผม นี่ฮะเรามาเหลือ5 กิโลครับ เจอพี่เขาตั้งแต่ขึ้นกิ่วงวงช้างแล้วครับ ฟังวิ่งไปฟังเพลงไปฮะ
ผมสายบันเทิง
<laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวจะเป็น ป่ามันนะไร่มันสำปะหลัง ขึ้นเนินซึมๆครับเนินก็ซึมเราก็ซึมครับ นี่ครับ ตอนนี้เรา ยังอยู่บนเส้น ไร่ป่ามันสำปะหลังนะครับ7 กิโลกว่าแล้วครับตอนนี้วิ่งมา เอาละเดี๋ยวเรา จะขึ้นถนนคอนกรีตนะครับข้างหน้า นี่คือ RD ของคลองลานเทรลนะครับโอ้โห ครับผมโหนี่ครับ RD ของเรานะ โหเดินตรวจดูแลนักวิ่งแทบจะทุกช่วงเส้นทางเลยนะครับตอนนี้ เราอยู่ที่ Water Station ที่3นะครับตอนนี้ เราจะเข้าไปในป่านี้นะฮะ เราเข้าป่าอีกรอบหนึ่งทีนี้จะเป็นช่วง3 กิโลสุดท้ายครับ ก่อนที่จะถึงเส้นชัยนะฮะเราจะเป็นทางป่า เข้ามาก็ ป่าไผ่เลยจ้า นะฮะ นี่นะครับก็8 กิโลครึ่งเอ้ย 8.3 นะครับ เข้ามาครับก็ เป็นทางป่านะครับ ไต่เนินซึมๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเส้นทาง โอเคนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นสบายมากครับเพื่อนๆ ไป ต่อไปต่อ ฝั่งนี้ก็ เส้นทางก็จะเป็นหินลอยนะครับ หินลอยหินน้ำตก เห็นไหมฮะ ก็ตอนวิ่งก็ต้อง ระวังเพื่อสะดุดแล้วก็ลื่นล้ม นะครับ โอเค หลุดแล้ว ไป ครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้นี่ครับ ดูแล นักวิ่ง ตลอดเส้นทางเลยครับโอ้โห เจ้าหน้าที่จุกๆเลยครับ ดูแลดีมากเลยครับ ไปครับเหลือนิดเดียวแล้วครับเราก็จะถึงเส้นชัย เดี๋ยว พาพี่คิวไป นิดหนึ่งแล้วเราจะลงทาง น้ำตกนะครับ สวัสดีครับ ไกลแล้วครับ นี่จะเป็นทางลงนะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะลื่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดินมันแห้งๆ แล้วก็งัดขึ้นไปข้างบนนู่นโอ้โห ดีครับดี ตอนนี้ก็จะขึ้นมาชันๆนะครับ โอ้ เส้นทางก็สวยงามครับสวยงามแล้วผมเป็นคนชอบป่าแบบนี้
เขาเรียกป่าอะไรไม่รู้ มีรากไม้มีหินก็ มันร่มเย็นดีครับ สวยมากมันโอเคมากเลย เรา ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ตอนนี้เราลงมาเลยนะครับแล้วก็ ด้านหลังผมจะเป็นน้ำตกโอ้โหคลองลานสวยมาก ดูนะฮะ น้ำตกคลองลานโอ้โห สวยครับสวยสวยสวย โอ้ถือว่าดีเลยครับ แล้วก็เราก็ต้องเดินไป ตรงนี้ ครับอีกนิดเดียว ไม่ไกลมากครับตรงนี้เราขึ้น ตรงสะพานข้าม ทางน้ำตกนะครับ ขอบคุณครับ
มองกล้องครับมองกล้องครับโอเค
น้อง ได้สวยไหมลูกโอเค น่ารักที่สุดโสดตัวอย่างควายเลยนะเขียนว่าโสดตัวอย่างควายเลยนะ
ขอบคุณครับ
น้องบอกว่าน้องโสดนะ มาแล้
โอ้
วมาแล้ว11 กิโลหรือ5 กิโลมาเลยจ้า
เราเปิด
มาเลยมาเลย
ฮะ
ไม่เป็นไรครับช่วงนี้ครับเข้าได้ทั้งสองลูกเลยครับ
ออกมาเป็น
สวยๆครับรอๆครับมองภาพครับรับเหรียญเลยครับ
โบเบจ้า
ยินดีด้วยกับคนโสด
โบเบโบเบ
คนโสด คนโสดเราได้เสื้อด้วยโชคดีด้วย
โอเคครับ เข้าเส้นชัยมาแล้ว1 ชั่วโมง
มาจากไหนครับ
กับอีก49 นาทีครับ
หมอปลาศิลาทอง
สวิปเปอร์มาแล้ว
โอเค
กิโล
เดี๋ยวเรารอน้องเอ๊ะนะครับเรารอน้องเอ๊ะเข้าเส้นชัย
ยังไม่เหลืออยู่บนเขาแล้ว
หมดแล้วนะครับท่านสุดท้ายนะครับ
โอเค น้องเอ๊ะเข้ามาแล้วครับถ่ายไม่ทันมัวแต่ได้
อันนี้เขาเป็นสามีภรรยากันนะอันนี้สามีภรรยากันนะ
หาถ้วยอันนี้อยู่
ครับผม
เนาะเป็นคนหนึ่งอยู่คลองลานคนหนึ่งอยู่เขตเมืองนะจ๊ะ
ครับผม
เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะน่ารักมาก
มีลูกมีเต้ากันแล้วก็จะเป็นลูก
ไม่มี
ได้
ครึ่ง
ลูกค่ะยังไม่มีลูกทำผู้ชายทำไม่เป็นนะดูแล้ว
อะไรครับ โบเบโบเบไป ไปไป
นะผู้ชายยังทำไม่เป็น
โน่น
มาอีกแล้วท่าสวยจ้า
ของกิน นี่นะครับเข้ามาแล้วครับใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
ขอท่าสวยเข้าเส้นชัยจ้า เย
โอ้ 2 ชั่วโมง
้
17 นาที สวยๆเวลาดี
โอ้
ได้
น้ำตก
ได้เสื้อ
เสื้อ
สวยน้ำตก
ด้วย
ด้วยเห็นไหมคะ
สวย
ลงชื่อให้ดีครับ
ไม่ได้มอง
เดี๋ยวพี่อยาก
น้องดูแต่หิน
สัมภาษณ์เลยวิ่งยังไงไม่ทิ้งเมียนะ ต้องถามน้องเบลวิ่งยังไงไม่ทิ้งเมียไว้บนเขานะ
ครับเลย อยู่นู่น นี่ครับของกินเยอะแยะมากมายนะฮะ
ทำข้อตกลงนะจ๊ะถ้าเมียอยู่บนเขาตายนะคะ
ครับตอนนี้เราก็ เก็บเต็นท์เรียบร้อยครับกำลังจะเดินทางกลับละ คลิปนี้ก็จบไปด้วยดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ จะที่ไหนนั้นติดตามครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ